วันนี้จะมาแนะนำการทำตัวหนังสือขอบตัวหนังสือหลากหลายสีใน Photoshop นะ ณตอนนี้ที่เราเห็นก็เป็นเพจของ Photoshop ที่เปิดไว้แล้ว เมื่อเราจะทำตัวหนังสือเราก็มาที่ตัว T นี่นะ สัญลักษณ์ของตัวหนังสือ ตรงนี้จะเป็น วรรณรีนะฟอนต์เราก็เลือกได้แล้วชอบตัวไหนนะตอนนี้เป็นวรรณรีเลย นะสมมุติเราจะเขียนคำว่าสวัสดีนะ สวัสดี แล้วก็มาคลิกซ้ายมือบนนี้เพื่อจะจับ กดเมาส์แล้วก็ลากตัวหนังสือมาอยู่ตรงกลางณตอนนี้เราได้สวัสดีที่เป็นสีแดงนะ ถ้าเราจะเปลี่ยนสีให้เป็นสีอื่น สมมติจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงิน แล้วก็มาที่ตัวทีซ้ายมือนี้ แล้วก็คุมดำเลยขึ้นมาข้างบนนี่ สีน้ำเงินแล้วก็ โอเคไปเลยนะตอนนี้เราได้สีน้ำเงินแล้ว เมื่อเราจะทำขอบ สวัสดีสีน้ำเงินเนี่ยก็ให้มาที่ขวามือนี่เป็น เอฟ เอ็กซ์ นะคลิกซ้ายขึ้นไปเลยเลื่อนขึ้นมาตรง stroke อาจจะขึ้นเพจนี้มา ปกติแล้วตรงนี้มันจะเป็น color ซึ่งแปลว่าสีหน้าตอนนี้สีเขียวนี่ ก็จะเป็นขอบของสวัสดีสีน้ำเงินนี้ แต่ว่ามันยังเล็กอยู่เนี่ยเราลูดไปลูดมาเนี่ย จะใหญ่ ทีนี้ถ้าเราจะเปลี่ยนเป็นสีแดงนะ โอเคอย่างเงี้ยก็เป็นสีแดง สมมตินะตอนนี้เราชอบใจตรงนี้ นะ เราก็จะเซฟเลยก็ได้นะก็กดโอเคแล้วก็ มาที่ไฟล์แล้วก็ save as เลยนะ แต่ว่าถ้าเรายังไม่เซฟเราจะแต่งต่อให้มันสวยงามแล้วก็มาที่เดิมนี่แหละมาที่ stroke เป็นหน้าเดิมนี่แหละ หน้าเดิมเนี่ยก็ตรงนี้เป็น color หรือถ้าเราจะเปลี่ยนให้มันเป็นหลากหลายก็มาที่ gradient นี่ก็เป็นหลากหลาย gradient สีรุ้งสีรุ้งหลากหลาย นะไอตัวขวามือเนี่ย ถ้าเรามาคลิกเราก็รูดได้ตามใจชอบ สมมติเราชอบตรงไหน อ่า สีอ่าเนี่ย เข็มอันนี้ก็แต่แต่มันจะชี้ไปทางไหนแล้วอ่า อ่าเนี่ยสีตรงสี กลาง อ่า แล้วแต่องศามันสิบสามองศา อ่า สมมติเก้าสิบองศาเอาหนึ่งร้อยยี่สิบองศา ประมาณนี้หนึ่งร้อยยี่สิบองศาเนี่ย นี่ก็เป็นสี ถ้าเราจะเปลี่ยนตรง gradient นี่มาเป็น pattern pattern นี่จะเป็นเหมือนเพชร ขอบตัวหนังสือเป็นเหมือนเพชร แต่ว่าตัวนี้ก็สวยดี สมมุติอย่างนี้เราชอบแล้วอ่าอ่าโหลดมา ทิศทางกี่องศา เมื่อเราจะเอาตรงนี้แล้วก็กดโอเคไปเลย นะ ทีนี้เมื่อโอเคไปแล้วเราชอบใจตรงนี้แล้วเวลาเราจะเซฟเราก็เซฟตรงนี้เลย มา save as ไปที่เดสก์ท็อปตั้งค่าสีรุ้งหน่อย สีรุ้ง อือฮึ ตัวนี้เปลี่ยนเป็น JPEG ที่เดสก์ท็อปเนี่ยเราเซฟไปที่เดสก์ท็อปสีรุ้ง เซฟไปเลย โอเค ทีนี้ก็ ตรงเดสก์ท็อปเราจะมีสีรุ้งแล้วเนี่ย ตรงนี้เลยเนี่ย ที่เราเซฟเมื่อตะกี้นี้นะอ่ะก็จบเพียงเท่านี้นะ